ดูดวงราศีเมษ ปีนี้เป็นปีแรงของท่าน ท่านจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็จะสมหวัง เพราะอะไร เพราะนางฟ้ารอให้โชค ไม่เชื่อก็รอดูสิ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บารมีกำลังเทพหนุนดวง ส่งกำลังให้แก่ท่าน ท่านจะทำอะไรก็มีโชคลาภ นางฟ้าเขารออยู่ รอมานานแล้ว เมื่อไหร่ท่านจะรวย ท่านมัวแต่ไปหลงมัวเมา หรือว่าอะไรหรือเปล่า ในโชคชะตา แต่แต่ละคนก็รวยแล้ว แต่ว่าโชคชะตาของใครบางคนเนี่ยสิ นางฟ้าเขารออยู่ รอที่จะรวย รอจะให้โชคท่าน ไม่ใช่ไม่อยากให้ท่านไม่รวย อยากให้ท่านรวย แต่ว่าท่านอยู่ในศีลธรรมหรือยัง ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ข้อสองไม่ลักทรัพย์ ข้อสามไม่มีกิ๊ก ข้อสี่ไม่พูดปด ข้อห้าไม่ดื่มเหล้า และมีเมตตากรุณามุทิตาปล่อยวางกับทุกสิ่งอย่าง อุเบกขาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ช่างมัน ปีนี้ นางฟ้ารอให้โชค เจริญรุ่งเรือง จะมีข่าวดีจากแดนไกล และจะมีใครบางคนมาบอกโชคลาภท่าน ก็อย่าปฏิเสธ อย่าไปดูถูกน้ำใจเขา อะไรให้มาก็รับเอาไว้ ยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้ท่านจะไม่อยากรับ แต่ยังไงก็แล้วแต่โชคชะตานางฟ้ารอให้โชคก็เดินเข้าไปหาสิ ถ้าไม่เข้าไปหา เขาก็บอกแล้วไงว่าเขารออยู่ ถ้าเขารออยู่ท่านก็เพียงแค่เดินเข้าไปหาไปซื้อเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสามตัว ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับดวงชะตา เดี๋ยวนางฟ้าจะบันดลบันดาลให้โชคให้แก่ท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รวยรวย โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ตกตำแหน่งที่ดีแล้ว มีเรื่องราวต่างๆให้เสี่ยง แต่เสี่ยงในที่นี้ก็เหมือนกับจับงูข้างหาง แต่ว่าเสี่ยงในการจับเงิน จับเงินของท่านจะต้องเอาให้อยู่ เสี่ยงเงิน เสี่ยงเป็น เสี่ยงตาย ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีจะบังเกิด นะครับ แต่ท่านจะต้องเสี่ยงนิดนึง มันจะมีเรื่องเหตุการณ์ให้เสี่ยงตั้งแต่ต้นปี ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังด้วยคำพูด เจรจาต่อรอง ยอมได้ก็ยอม อย่าเพิ่งปะทะ ประหัตประหารกับใครบางคนมันเสียเวลาเปล่า ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ต้นไม้เกิดความมั่นคงหัวใจพองโตนะครับ ผีเสื้อโบยบิน ห่านคู่เป็นคู่มีสุขนะครับ แต่ว่าชะตาชีวิตมันร่วมกันเสี่ยงกันไป ให้ทำยังไงล่ะ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ดวงชะตาตกตำแหน่งความจริงใจ อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครไม่จริงใจปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ความจริงใจบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ถึงแม้จะมีผู้คนเข้ามาข้องเกี่ยวเยอะแยะมากมาย ดุแรงรวยแรงอำนาจ บุญกุศลต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกณฑ์ชะตาของท่านในช่วงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะเจอสิ่งใดท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะเจอใครบางคนที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับท่านในอดีต ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองถูกรางวัลใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังดวงดุแรงเกิดขึ้น แต่ว่าใครเข้ามาจริงใจท่านจะดีกับแต่ก็ใครเข้ามาไม่จริงใจท่านก็ไม่อยากอยู่ใกล้ คนแบบนี้ไปให้ไกล หลีกหนีปัญหาต่างๆแล้วไปให้ไกลไม่ใช่เรากลัวเขานะครับเราไม่ได้กลัว แต่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจโลเล จิตใจไม่ดีจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้ายเอาให้แน่ การประหัตประหารต่อสู้กับใครบางคนมีดปักตรงกลางใจทำให้ท่านรู้สึกอยากจะเลิกคบกับใครบางคน ช่วงชะตาเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นใครที่ข้องเกี่ยวที่ยุ่งเกี่ยวที่ไม่ได้อยากที่จะเข้ามาเป็นมิตรกับท่าน ท่านจะประหัตประหารโดยที่ไม่มีความยำเกรง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดช่วงชะตาช่วงนี้กล้าได้กล้าเสียเอาจริงเอาจัง คนเกิดวันนี้โดดเด่น แต่รู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย คนเข้าข้างท่านแทบจะไม่มี และจะเอายังไงล่ะท่านก็ต้องหาพรรคหาพวกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมา ปัญหาต่างๆเข้ามาต้องมีให้แก้ เรื่องให้แก้ก็ต้องจัดการปราบศัตรูให้เหี้ยเตียน อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตาตกรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายเจอใครบางคนที่น่ารังเกียจ จัดแจงตามแบบแผนหลบหลีกให้ดี คนแบบนั้นไม่สมควรคบหา ชอบทำอะไรในสิ่งไม่ดีระแวดระวังจะนำพาไปที่ผิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง หลบซ่อนกับสิ่งที่ มองไม่เห็นและใครไม่รู้ ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ความเป็นคนที่เชื่อง่าย ชอบถอนตัวเองออกจากสังคม ทำอะไรบางอย่างจะต้องระแวดระวังเฉื่อยชา ช่วงชะตาช่วงนี้เงียบขรึม แต่สิ่งต่างๆจะบังเกิดอดทนนิดหนึ่งเหมือนดังทุกขลาภ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาลาภที่ได้มาโดยที่ไม่คาดหวัง การได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน โชคลาภเงินทองวาสนารายได้จะเพิ่ม ร่ำรวยเป็นเศรษฐีขึ้นมา การเริ่มต้นอย่างมั่งคั่งมีการผลักดันทางด้านเรื่องธาตุดิน มีความสะดวกสบายเกิดขึ้นในโชคชะตาความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองสนุกสนาน ช่วงชะตาช่วงนี้เงินเดือนอาจจะขึ้น คาดหวังกับรายได้สูงในอนาคต มีชัยชนะที่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านความสะดวกสบายความราบรื่น นะครับโชคลาภเงินทองวาสนาช่วงชะตาที่ดีอย่าไปแตะต้องในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าดีอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันดีไปเรื่อยๆหรืออย่ามีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องระแวดระวัง โชคดีเหมือนกับได้รับโชคลาภ สิ่งต่างๆเหมือนได้เงินทองมาจากสวรรค์ ได้มาเป็นของดี นะครับรับเอาไว้แล้วเจริญรุ่งเรือง มันเหมือนกับถุงเงินถุงทองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาสถานการณ์ต่างๆระแวดระวังธุรกิจการงาน นะครับติดต่อการค้าจัดแจงด้วยตัวท่านเองอย่าเพิ่งติดต่อกับใครเด็ดขาด จะสมหวังดังใจหมายราบรื่นประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงเฮงแสงทางโค้งนะครับเงินไหลลงมาจากฟ้า ฟังดูแล้วอาจจะแปลกแต่บ่งบอกเลยว่าโชคชะตาแบบนี้ท่านควรรับเอาไว้ ความสุขสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใครบางคน ใครบางคนท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นอย่างมากที่สุดท่านอย่าใจอ่อน โชคชะตาของท่านต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีและใช้เล่ห์เหลี่ยมอยู่อย่างเทาๆจัดแจงตามแบบแผนประเพณีและความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว ความสุขความเจริญความร่ำรวยเงินทองเริ่มจะประเดประดังเข้ามานะครับไหลมาเทมาสังเกตให้ดีมันมีสัญญาณ โชคลาภบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาความเฮงความรวยความปังประสมเร็จ อำนาจราชสีห์บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ทำอะไรก็ใหญ่กว่าเขาได้เปรียบกว่าเขาแต่ว่าต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็น อย่าให้ไฮยีน่าตามไล่กัด เพราะว่าดวงชะตาท่านใหญ่ก็ต้องมีคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย นะครับตัวเล็กจะทำร้ายเขาก็ทำไม่ได้ พยายามเหยียบย่ำกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกล เพราะว่าอำนาจบารมีวาสนาท่านมีไม่ใช่ไม่มี ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรถใหม่ป้ายแดง นะครับโชคลาภเงินทองนะครับ มีบารมีวาสนาแล้วควรที่จะต้องจัดแจงสร้างบารมี ครับทำให้คนมีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด ครับตามแต่คุณงามความดีจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านจะเปิด ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางนะครับพูดคุยเจรจารับทรัพย์เงินทองกลับเข้ามานะครับเข้ามาในบ้านทำให้บ้านครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใช้หนี้ใช้สินหมดหนี้หมดสินความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย จะมีเงินมีทองเข้ามาทำให้ท่านดีใจจนเนื้อสั่นดีใจจนตื่นเต้นเร้าใจกระวนกระวายแทบอยากจะประกาศให้คนทั้งโลกรู้แต่ยังไงก็แล้วแต่การที่ท่านจะประกาศให้โลกรู้บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไปมิอันควรเด็ดขาดในการที่จะบอกว่าท่านกำลังมีโชคชะตาที่ดีอย่าเข้าใจผิดนะครับการที่พูดออกมาก็เหมือนกับการที่ท่านทำนายทายทักท่านกำลังจะเปลี่ยนโชคชะตาตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาของท่านถ้าท่านกำลังจะดีใจได้เงินธุรกิจการงานของท่านกำลังจะประสบความสำเร็จท่านควรที่จะรูดซิปปากให้เงียบบุญกุศลวาสนาของท่านถ้าถึงเวลาจะเข้ามาจัดเต็มเงินทองไหลมาเทมาท่านจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสไปหมดจะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญคิดไตร่ตรองพินิจให้ดีในโชคชะตาเพราะว่าท่านตกตำแหน่งม้าพยองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ว่ารู้สึกฮึกเหิมมากเกินไปจะมิอันควรทำตัวให้เป็นปกติใช้เงินตามปกติไม่ต้องใช้เวอร์ไม่ต้องทำอะไรเกินหน้าเกินตาและท่านจะมีความสุขตกตำแหน่งร่ำรวยแต่ถ้าท่านทำผิดตรงกันข้ามกับคำทำนายท่านจะเป็นตรงกันข้ามทันทีเรื่องราวต่างๆจะมาดึงยื้อแย่งเงินทองวาสนาของท่านจะทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำย่ำแย่แต่ว่าถ้าท่านจิตใจห้าวหาญเงียบปิดวาจาให้เงียบข้าพเจ้าค่อยๆเป็นค่อยไปเออก็เป็นไปตามนั้นจะทุกข์จะสุขจะเป็นอย่างไรก็ตามก็อยู่เหมือนปกตินะครับมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยก็ต้องระแวดระวังครอบครัวของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีแต่ข่าวดีประเดประดังเข้ามาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน